สวัสดีครับแฟนๆช่องไซด์ก้อยอยู่ผมเจษไซด์ก้อยเหมือนเดิมย้ำว่าเจอกันทุกวันแบบนี้กับการวิเคราะห์ฟุตบอลคู่ที่เข้าตาวันละ3คู่อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับและเหมือนเดิมฝากไว้ด้วยพักยก77ตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับอ่ะมาถึงค่ำคืนวันจันทร์นะครับต่อเช้าวันอังคารก็ยังมีฟุตบอลให้ได้ตามลุ้นตามเชียร์กันพอสมควรนะครับไปเริ่มที่เวลาเที่ยงคืนครับไปดูฟุตบอลลีกของนอร์เวย์นะครับบรานจะเปิดบ้านเจอกับซานเดฟยอร์ดบราน 23 แต้มเกมล่าสุดบุกแพ้โบโดกริมมา 0-3 นะครับเอมิลคอนบิดแบรดฟินกองหน้าอารอนกุดมุนสั้นเจอกับซานเดฟยอร์ด18 แต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านถล่มเฮาเกซุนมา 4-0 นะครับซานเดอร์มวกโรบินดีซานิกกองหน้าเป็นพาทูริดิสกองหน้าชาวกรีซนะครับเจอกันฤดูกาลที่แล้วเนี่ยบรานเปิดบ้านชนะ 2-1 บ้านซานเดฟยอร์จบ 2-2 นะครับคู่นี้ก่อนเกมเขามองบรานเป็นต่อบรานเนี่ยจริงๆไปฟอร์มหลุดนะครับแพ้ 2 จาก 3 เกมแม่โดยเฉพาะเกมที่แล้วนี่ไปแพ้แชมป์เก่าอย่างโบโดกริมแต่ว่าเกมนี้กลับมาเล่นในบ้านนะครับดูแล้วน่าจะทำได้ครับมองว่าจะคืนฟอร์มครับด้วยการเปิดบ้านเบียดชนะอย่างน้อย1ประตูคู่นี้เชียร์บรานนะครับ ขยับไปที่เวลาตี 2ตรงไปดูฟุตบอลชิงแชมป์สโมสรโลกรอบ 16 ทีมสุดท้ายนะครับอินเตอร์มิลานจากอิตาลีเจอกับฟูมิเนนเซ่จากบราซิลนะครับอินเตอร์เป็นแชมป์กลุ่ม E เกมล่าสุดชนะลิเวอร์เพลทมา 2-0 นะครับคริสเตียนคีบูก็มีนิโคโลบาเลล่าเฮนริกมากิไทยานตัวริมเส้นเป็นดูฟรีกับดีมาโก้นะครับข้างหน้าเลาตาโลกับฟรานเชสโกเอสโปซิโตเจอกับฟูมิเนนเซ่เข้ามาด้วยการเป็นรองแชมป์กลุ่ม F เกมล่าสุดเสมอมาเมโลดี้ซันดาวมา 0-0 นะครับตัวหลักๆชุดนี้ก็นำโดยเตียโก้ซินวาครับอดีตปราการหลังของเชลซีและเปเชนะครับแนวรุกก็มีจอห์นอาริอาสเอเวรันโดออสตินคานอบิโอครับทั้งสองทีมไม่เคยเจอกันมาก่อนก่อนเกมอินเตอร์เป็นต่อนะครับแม่มาถึงรอบนี้แล้วอินเตอร์น่าจะเน้นสุดๆนะครับและดูแล้วฟอร์มก็พีคขึ้นเรื่อยๆนะครับในขณะที่ฟูมิเนนเซ่แม่ดูแล้วอาจจะมีเตียโก้ซินวาแต่ก็ช้าไปเยอะนะครับวัดใจอินเตอร์มิลานน่าจะเบียดได้ใน 90 นาทีเข้ารอบครับ ปิดท้ายช่วงเช้าวันพรุ่งนี้ 8 โมงเช้านะครับไปดูแมนซิตี้จากอังกฤษจะเจอกับอัลฮิลานจากซาอุดิอาระเบียครับแมนซิตี้เนี่ยเป็นแชมป์กลุ่ม G เกมล่าสุดถล่มยูเวนตุสมา 5-2 นะครับริโก้ลุยสจะติดโทษแบนลงไม่ได้มาเตโอโควาชิตยังเจ็บแต่ว่าโอ้โหที่เหลือขุมกำลังนี่ปึกเลยครับรยานแอนูรี่ก็ลงแล้วตัวใหม่รยานเชอร์กีโรดี้ทิยานี่ไรเดอร์นะครับแนวรุกซาวินโยโดกูฮาลันมามูดโฟเดนเป็นตัวเลือกหมดเลยครับในขณะที่อัลฮิลานเข้ามาด้วยกันเป็นรองแชมป์กลุ่ม H เกมล่าสุดชนะปาชูก้ามา 2-0 นะครับอเลสซานดรามิโตรวิชยังเจ็บซิมิเน่อินซากี้ก็ยังมีตัวหลักเหมือนเดิมครับคูลิบาลีจอกันเซโลด้านกลางรูเบนเนเวสเซอร์เกมิลินโควิดซาวิดนารุกมีเมาคอมซาเลมอดอซาลีมากอสเลโอนาโดนะครับเจิดหนล่าสุดคืออุ่นเครื่อง 2012 นู่นเลยครับปรากฏว่าอัลฮิลาลชนะ 1-0 ก่อนเกมเขามองแมนซิตี้เป็นต่อค่อนข้างเยอะนะครับเอาง่ายๆว่าแมนซิตี้ต้องยิง 2 แต่ถ้าดูขุมกำลังอัลฮิลาลก็ไม่ธรรมดาครับเอาง่ายๆสู้ได้สนุกแน่ครับหน้าวัดใจอัลฮิลาลนะครับแพ้เต็มที่ประตูเดียวไม่เกินนี้ครับสรุป 3 คู่นะครับชอบไปที่บรานอินเตอร์มิลานและอัลฮิลาลครับอย่าลืมกดติดตามทุกช่องทางของไซก้อยครับสวัสดีครับ